ในที่สุดปารีสแซงต์แชร์แมงก็ทำในสิ่งที่แฟนบอลทั่วโลกคิดว่าไม่น่าจะเกิดขึ้นให้เป็นไปได้ เมื่อพวกเขาประกาศคว้าตัวเลโอเนลเมสซี่มาเป็นที่เรียบร้อยด้วยค่าตัวฟรีหลังจากบาร์เซโลนาไม่สามารถต่อสัญญาของดาวเตะรายนี้ได้สำเร็จ นับเป็นอีกหนึ่งดีลประวัติศาสตร์ของวงการลูกหนังเลยก็ว่าได้ เชื่อว่าเมสซี่ในสีเสื้อน้ำเงินกรมท่าของ PSG คงดูแปลกตาไม่น้อย อย่างไรก็ตามเมื่อพูดถึงเมสซี่ก็เริ่มมีการพูดถึง PSG กับโรนัลโดเช่นกันซึ่งเขาก็มีข่าวย้ายหนีออกจากยูเวนตุสมาโดยตลอด โอกาสที่2ซูเปอร์สตาร์จะมาอยู่ในทีมเดียวกันมีมากน้อยแค่ไหน นับตั้งแต่ปารีสแซงต์แชร์แมงสอยเลโอเนลเมสซี่มาร่วมทัพ หลายคนก็เริ่มมีการพูดถึงอนาคตที่ว่าคริสเตียโนโรนัลโดและเลโอเนลเมสซี่อาจจะได้มาร่วมงานกันที่ PSG สื่อบางสำนักสเปนก็มีรายงานว่า PSG มีโอกาสเซ็นสัญญาโรนัลโดเพื่อมาแทนที่คิเลียนเอ็มบัปเป้ แน่นอนว่าในวงการฟุตบอลมันอาจฟังดูเพ้อฝัน แต่โอกาสที่โรนัลโดจะย้ายมา PSG ก็ยังอยู่ในขอบเขตที่เป็นไปได้ สัญญาของ CR7 กับยูเว่จะหมดลงในเดือนมิถุนายนปี 2022 เช่นเดียวกับคิเลียนเอ็มบัปเป้ โดยตอนนี้ทั้งคู่ยังไม่ได้ตกลงต่อสัญญาฉบับใหม่กับต้นสังกัด ซึ่งหมายความว่าตลาดนักเตะซัมเมอร์หน้าเราอาจได้เห็น2ซูเปอร์สตาร์แห่งวงการลูกหนังกลายเป็นนักเตะไร้สังกัด เอ็มบัปเป้มีข่าวเชื่อมโยงกับมาดริดมาโดยตลอด โดยสื่อสเปนก็รายงานว่าเขาเตรียมย้ายไปสวมชุดราชันในซัมเมอร์หน้าด้วยฟรีค่าตัว และ PSG ก็ตอบตกลงแล้วด้วย ขณะเดียวกันยักษ์ใหญ่ลีกเอิงก็เป็นหนึ่งในไม่กี่สโมสรที่พร้อมจ่ายค่าเหนื่อยของโรนัลโดที่กำลังจะอายุ 37 ปีในปีหน้า ดังนั้นด้วยสัญญา 2 ปีน่าจะเพียงพอที่จะโน้มน้าวให้โรนัลโดย้ายมาอย่างเมืองหลวงของฝรั่งเศส เงินที่ PSG จะเสียไปกับการจ่ายค่าเหนื่อยของโรนัลโดและเมสซี่อาจทดแทนด้วยมูลค่าทางการตลาดที่มหาศาลมากเมื่อทั้งคู่มาอยู่ด้วยกัน เราอาจได้เห็นการประสานงานของ3สตาร์เนย์มาร์โรนัลโดและเมสซี่ซึ่งเคยอยู่ในท็อป 3 ของบัลลงดอร์ในปี 2015 และการนำทั้ง 3 มาอยู่ในทีมเดียวกัน จะเสริมสร้างบารมีให้กับนัสเซอร์อัลเคลาฟีประธานของปารีสแซงต์แชร์แมงเป็นอย่างมาก PSG จะสามารถทำความฝันของแฟนฟุตบอลเป็นจริงด้วยการรวม2สตาร์ระดับโลกอย่างเมสซี่และโรนัลโดมาไว้ในทีมเดียวกันได้หรือไม่ แน่นอนว่าทั้งเมสซี่และคริสเตียโนโรนัลโดถือเป็น2ยอดนักเตะแห่งวงการลูกหนังยุคนี้ ทั้งสองเป็นคู่แข่งในสนามและเป็นแรงผลักดันซึ่งกันและกัน การแข่งขันของทั้งคู่ดูเดือดมาก สมัยที่โรนัลโดอยู่ที่มาดริด แม้ว่าโรนัลโดจะอายุเลยหลัก 35 ปีมาแล้ว แต่เขายังไม่ได้โชว์สัญญาณว่าอยากจะเลิกเล่นแต่อย่างใด และยังผลิตสกอร์ได้อย่างต่อเนื่องให้กับโปรตุเกสและยูเวนตุส ถ้า PSG จริงจังในการเซ็นสัญญาโรนัลโดมาร่วมทัพแบบฟรีๆในตลาดนักเตะซัมเมอร์นี้ ซึ่งเชื่อว่าไม่เหนือบ่ากว่าแรงสักเท่าไหร่นัก พวกเขาอาจจะเป็นที่รวมออลสตาร์ระดับโลกของวงการลูกหนัง เหมือนที่มาดริดยุคกาลาติกอสในช่วงต้นปี 2000 แฟนฟุตบอลรอคอยมานานที่จะได้เห็นเมสซี่กับโรนัลโดในทีมเดียวกัน และ PSG ก็มีทรัพยากรพร้อมจะสร้างฝันของแฟนบอลให้เป็นจริงในฤดูกาลหน้า เชดฟาเบกาสมิดฟิลด์ตัวเก๋าของโมนาโกทีมดังในศึกลีกเอิงฝรั่งเศสออกโรงเตือนเลโอเนลเมสซี่ดาวยิงตัวใหม่ของ PSG ว่าลีกสูงสุดแดนน้ำหอมไม่ใช่ลีกที่ง่ายอย่างที่หลายคนคิดเพราะยืนยันว่าตำแหน่งแชมป์ลีกไม่ใช่หมูในอวยของ PSG แม้ยอดทีมแห่งถิ่นปาร์คเดอแปรงเพิ่งจะได้สุดยอดนักเตะของโลกอย่างเมสซี่มาร่วมทัพก็ตาม มิดฟิลด์สเปนวัย 34 ปีที่เคยเล่นร่วมกับเมสซี่ในทีมบาร์ซ่ากล่าวว่า เมื่อ PSG พลาดแชมป์ลีกทุกคนมองว่ามันเป็นหายนะเพราะพวกเขาทุ่มเงินไปเยอะหลายคนมองว่านี่เป็นลีกที่มียักษ์ใหญ่ทีมเดียวแต่ 5 ปีหลังพวกเขาได้แชมป์ 3 ครั้งโดยมีโมนาโกกับลิวสอดแทรกขึ้นมา นี่เป็นลีกที่มีการแข่งขันสูงมันไม่ง่ายอย่างที่หลายคนคิด ผมเชื่อว่ามาริซิโอ โปเชติโน่คงอยากมีทีมที่แข็งแกร่งและพร้อมรับความกดดันจากการที่ต้องคว้าแชมป์เท่านั้น มากกว่าที่จะมีทีมไม่แกร่งนักเพื่อลดความกดดัน แน่นอนว่าพวกเขาต้องการคว้าแชมป์แชมเปี้ยนส์ลีกซึ่งเป็นสิ่งที่พวกเขาไขว่คว้ามานานแต่ดูเหมือนตอนนี้พวกเขาจะเดินหน้าเต็มที่เพราะมันไม่มีใครจะดีไปกว่าเมสซี่ไม่มีกองหลังคนไหนจะดีไปกว่ารามอสขณะที่ไวนาดุมก็คือหนึ่งในกองกลางที่ดีที่สุด มันเหมือนกับพวกเขาทุ่มเต็มที่เพื่อไปให้ถึงเป้าหมายซึ่งต้องรอดูว่าพวกเขาจะทำได้หรือไม่ บาร์เซโลนายังต้องจ่ายโบนัสความภักดีให้กับเลโอเนลเมสซี่อีกโดยโบนัสดังกล่าวเป็นส่วนหนึ่งในสัญญาที่ทั้งสองฝ่ายทำกันก่อนหน้านี้หากอ้างอิงจากรายงานในอดีตของเอลมุนโดสื่อของสเปนเมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมา ซึ่งเงินที่บาร์เซโลนายังต้องจ่ายให้กับเมสซี่อยู่นั้นอยู่ที่ 39 ล้านยูโร บาร์เซโลนายักษ์ใหญ่แห่งศึกลาลิกาสเปนยังต้องจ่ายเงินให้กับเลโอเนลเมสซี่กองหน้าตัวใหม่ของ PSG เป็นเงินอีก 39 ล้านยูโรหรือ 1,521 ล้านบาทจากค่าโบนัสความภักดี หากอ้างอิงจากการเปิดเผยตั้งแต่ช่วงเดือนมกราคมที่ผ่านมาของเอลมุนโดสื่อดังของแดนกระทิงดุ เมสซี่ต้องบอกลาบาร์เซโลนาหลังจากอยู่กับทีมมาอย่างยาวนานโดยสาเหตุเป็นเพราะบาร์เซโลนาติดปัญหาเรื่องเพดานค่าเหนื่อยจนไม่สามารถจับเขาเซ็นสัญญาฉบับใหม่ได้สุดท้ายเมสซี่ก็ย้ายไปอยู่กับ PSG ทางนี้เอลมุนโดเคยเปิดเผยตั้งแต่เดือนมกราคมที่ผ่านมาแล้วว่าหากเมสซี่หมดสัญญากับทีมแล้วย้ายไปเล่นให้กับทีมอื่นบาร์ซ่าจะต้องเสียโบนัสค่าความภักดีให้กับเมสซี่ 39 ล้านยูโรโดยเป็นเงื่อนไขการจ่ายเงินเพื่อตอบแทนผลงานที่เขาทำให้กับทีมตลอดช่วงหลายปีที่ผ่านมา ซึ่งที่จริงประเด็นโบนัสความภักดีของบาร์เซโลนาก็เคยเป็นปัญหามาแล้วในตอนที่เนย์มาร์อ้างว่าเขาไม่ได้รับเงินดังกล่าวทั้งที่มีการระบุเอาไว้ในสัญญาจนทำให้มีการฟ้องร้องกันในชั้นศาลก่อนทั้งสองฝ่ายจะหาข้อตกลงร่วมกันได้ โรนัลดินโญ่อดีตจอมทัพทีมชาติบราซิลมั่นใจว่าปารีสแซงต์แชร์แมงต้นสังกัดเก่าของเขามีโอกาสจะคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกได้สำเร็จหลังได้ตัวเมสซี่มาร่วมทีม ดาวเตะอาร์เจนตินย้ายจากบาร์เซโลนามาร่วมทัพ PSG ด้วยสัญญาเบื้องต้น 2 ปีพร้อมค่าเหนื่อย 35 ล้านยูโรต่อปี ซึ่งโรนัลดินโญ่เชื่อว่าการมาของอดีตเพื่อนร่วมทีมอาซูกราน่าจะช่วยให้ยอดทีมแห่งลีกเอิงมีโอกาสคว้าแชมป์ยุโรปที่ตั้งเป้ามานานได้สำเร็จ ผมรู้สึกยินดีเป็นอย่างมากที่เคยเล่นให้กับ2ทีมนี้ ตอนนี้ผมได้เห็นเมสซี่สวมเสื้อ PSG และน่าจะมีช่วงเวลาแห่งความสุขมากมายรอเขาอยู่ ผมมีความสุขที่ได้เห็นรามอสมาอยู่ที่นี่เช่นเดียวกัน รวมถึงเหล่านักเตะที่ยอดเยี่ยมอีกหลายคน ผมเริ่มได้กลิ่นของแชมเปี้ยนลอยมาแล้ว เซอร์คิโอ รามอสปากหลังชาวสเปนของ PSG ปารีสแซงต์แชร์แมงทีมดังแห่งลีกเอิงฝรั่งเศส ออกโรงยกย่องเลโอเนลเมสซี่ซูเปอร์สตาร์ของอาร์เจนตินาเพื่อนร่วมทีมว่าเป็นหนึ่งในนักเตะที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก พร้อมบอกผมเคารพเขาเสมอมา ย้อนกลับไปในช่วงเวลา 10 ปีที่ผ่านมา รามอสและเมสซี่ต้องฟาดฟันกันอย่างดุเดือดในสนาม พอทั้งคู่อยู่กับทีมคู่ปรับตลอดกาลอย่างราชันชุดขาวเรอัลมาดริดและเจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนาสองยักษ์ใหญ่แห่งลาลิกาสเปน แต่ทว่าในโลกฟุตบอลไม่มีอะไรแน่นอน เมื่อทั้งคู่ที่เป็นกัปตันของแต่ละสโมสร ต่างย้ายมายังสโมสรใหม่ในชายคาปาร์คเดอะแปรง ล่าสุดรามอสออกมากล่าวว่า ผมเคารพเมสซี่เป็นอย่างมาก ผมคิดว่าเขาเป็นหนึ่งในผู้เล่นที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ของโลกฟุตบอลเลยทีเดียว และผมก็เคารพในความสามารถของเขามากๆ อย่างที่บอกไป นอกจากนี้เมื่อวันที่ผ่านมาเจ้าตัวได้โพสต์ภาพชุดแข่งของสโมสรที่มีชื่อตัวเอง เคียงข้างกับเลโอเนลเมสซี่ลงใน IG ส่วนตัวที่มียอดผู้ติดตามกว่า 46.9 ล้านคนได้ว่า ใครจะไปรู้ล่ะ ยินดีต้อนรับ เลโอเนลเมสซี่ดาวยิงป้ายแดงของปารีสแซงต์แชร์แมงลงซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมเป็นที่เรียบร้อยด้วยใบหน้าที่เต็มไปด้วยรอยยิ้ม ความเคลื่อนไหวหลังจากที่ปารีสแซงต์แชร์แมงยักษ์ใหญ่แห่งลีกเอิงฝรั่งเศสประกาศคว้าเลโอเนลเมสซี่กองหน้าทีมชาติอาร์เจนตินามาร่วมทัพด้วยสัญญา 2 ปี พร้อมออปชั่นขยายสัญญา 1 ปีอย่างเป็นทางการเมื่อวันพุธที่ผ่านมา ล่าสุดเมสซี่วัย 34 ปีร่วมฝึกซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมเป็นครั้งแรก โดยเริ่มจากการเข้าไปพูดคุยกับมาริซิโอ โปเชติโนผู้จัดการทีมเพื่อนร่วมชาติ หลังจากนั้นได้เข้าไปทักทายกับเพื่อนร่วมทีมหลายคนและลงสู่สนามซ้อม ซึ่งตลอดเวลาการซ้อมเมสซี่ดูมีความสุขมากๆกับชีวิตค้าแข้งของตนเองในเวลานี้ สำหรับ PSG มีโปรแกรมลงฝึกซ้อมกับสตาร์บูกในวันเสาร์ที่ 14 สิงหาคม และต้องมาลุ้นกันว่าเจ้าตัวจะมีโอกาสสัมผัสเกมบ้างหรือไม่ อังเคล เดมาเรียมั่นใจ คิเลียน เอ็มบัปเป้ยังคงมุ่งมั่นกับ PSG และเชื่อว่ากองหน้ารายนี้คงจะหาทีมที่มีคุณภาพเหนือกว่านี้ได้ยาก หลังการย้ายมาแบบไร้ค่าตัวของเมสซี่ในสัปดาห์นี้ ยักษ์ใหญ่แห่งลีกเอิงคว้าตัวเมสซี่มาร่วมทีมเมื่อวันพุธที่ 11 สิงหาหลังจากบาร์เซโลนาไม่สามารถลงทะเบียนสัญญาใหม่ เมสซี่ได้รับการยกย่องอย่างกว้างขวางว่าเป็นผู้เล่นที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ในงานแถลงข่าวเปิดตัวของเขาในฐานะผู้เล่น PSG เมสซี่กล่าวว่าเขารู้สึกตื่นเต้นกับการฟอร์มทีมเป็นสามประสานแดนหน้ากับอดีตเพื่อนร่วมทีมบาร์เซโลนาอย่างเนย์มาร์และเอ็มบัปเป้ที่ปาร์คเดอะแปรง แต่จากการรายงานของกาเซต้าเดโลสปอร์ตเปิดเผยว่าเอ็มบัปเป้กังวลอย่างมากเกี่ยวกับผลกระทบและการมาของเมสซี่ที่มีต่อสถานการณ์ของเขา เนื่องจากเขากลัวว่าการปรากฏตัวของดาวเตะทีมชาติอาร์เจนตินาจะทำให้เขาต้องตกอยู่ภายใต้เงาของเพื่อนร่วมทีมคนใหม่ และงานระบุว่าเอ็มบัปเป้อาจเริ่มต้นการเจรจากับ PSG เพื่อแสดงความปรารถนาที่จะย้ายออกจากทีมในซัมเมอร์นี้โดยมีเรอัลมาดริดให้ความสนใจ อย่างไรก็ตาม ปีกของทีมอย่างดิมาเรียก็ออกมาสยบข่าวลือเหล่านี้ในการให้สัมภาษณ์กับสื่ออย่าง ESPN และคาดการณ์ว่าเอ็มบัปเป้จะยังคงเป็นเพื่อนร่วมทีมของเขาเมื่อตลาดซื้อขายปิดตัวลง